วันนี้มาโชว์ผลงานของลูกศิษย์นะคะนี่นะคะ สวยไหมลูกดูข้างหลังหน่อย
สวยมากค่ะ
สวยค่ะแป้งฟูสวยนะ
ฟูสวยเนาะ
หยอดเก่งด้วยแหละ คนเรียนหยอดเก่งด้วยเนาะวันนี้
ขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวให้โชว์ผลงานของลูกศิษย์ให้ดูเนาะนะเช็ดลูกเอาอะไรนะอันนั้นมาเช็ดทุกครั้งแบบนี้นะคะ เช็ดทุกครั้งแต่ไม่ต้องลงน้ำมันทุกครั้งนะเอาแต่ผ้าเปล่าๆอย่างเงี้ยนะคะ เช็ดเพราะว่ามันอมน้ำมันอยู่แล้วเนาะ นะคะ หยอดดูหยอดดู แบบนี้เลยนี่แค่หม้อแป้งหม้อที่สองนะคะ หนึ่งสองสามจ่อไปข้างหน้า หมุนเข้าหาตัว แบบนี้เลยจ้ะ จ่อไปข้างหน้าหมุนเข้าหาตัวเลยอย่างนี้นะคะ ทัพพีเดียวทัพพีเดียว ถ้ามันแน่นเราก็ไม่ต้องเติมเราก็ได้แป้งเยอะขึ้นนะคะ
เดี๋ยวให้
เอาดิลูกศิษย์มาเรียนนะเก่งนะคะได้แค่สองหม้อนะคะเนี่ยนะปิดฝาทันทีเนี่ยฟูขึ้นเลยนะคะ ฟูขึ้นทันทียังไม่ทันปิดฝาก็ฟูแล้วนะคะ มาจากไหนกันนะลูก
มาจากน่านค่ะ
คนเหนือเนาะ
เจ้า
วันนี้คนเหนือเนาะเป็นไงแป้งไม่อร่อยก็คะ
อร่อยเจ้า
ลำแต้ๆแหละ
เจ้า
การันตีเลยเนาะแม่มาดูผลงานก่อนมาดูผลงานกันนี่ฝีมือลูกศิษย์ทั้งนั้นนะคะนี่สวยค่ะสวยนะคะนี่สวยสวยสวย ใช้ได้เลยแหละใช้ได้เลยเนี่ยแบบนี้ขายได้เลยนะอันนี้จะเอาไปฝากญาติที่บ้านเนาะเอาไปฝากคนที่บ้านกินที่มาเรียนก็มีของติดไม้ติดมือไปให้ทานด้วยนะคะ สนใจก็เข้ามาเรียนกันนะคะ3,900มาเรียนด้วย2คน2สูตรขอโทษสองสูตรผู้ติดตามเสียเพิ่ม500 บาทนะคะตรงนี้มีโปรครูเปิดบ้านสอนให้ที่ซอยวัชรพลบางเขนนะคะ มาเรียนครั้งเดียวเนาะไม่ต้องสั่งซื้ออะไรจากทางร้านนะคะครูมีสูตรครูมี สถานวัตถุดิบอะไรเบอร์โทรอะไรให้สั่งซื้อด้วยตัวเองทั้งหมดเลยนะคะ เรียนครั้งเดียวจะได้เป็นเจ้าของสูตรเองเนาะ จะมีอาชีพติดตัวไปตลอดชีวิตนะเดี๋ยวไปดูของลูกศิษย์ก่อน ยังไงฟูไหมลูกนี่นะแป้งฟูสวยแบบนี้เลยนะคะ <coughs> กวากลางติดฟ้าขาติดพื้นในเก่งละเก่งละ เอาแบบนี้เลยนะคะแบบนี้เลยนะคะ สนใจก็ทักเข้ามานะคะ 0876942461 เนาะ แบบนี้เลยนะคะ เนี่ยสวยนะคะโอเค โอเค วันนี้ก็ลงคลิปสั้นๆก่อนนะคะฝากถึงลูกคนที่อยากจะมาเรียนได้จ้ะลูก
เข้ามาเรียนได้นะคะ ไม่ยากค่ะ ง่าย ง่ายเลย
แป้งสองหม้อนี้ทำได้เลยนะ
ค่ะ
ไปขายได้เลยก็ประกอบอาชีพได้เลยนะคะ
ค่ะ
สนใจก็ทักเข้ามานะคะ ขนมถังทองถนอมมิตรวันนี้ลงคลิปสั้นๆก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ